สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้จันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบสอง ค่ำเดือน ห้า ครับ วันนี้วันมะเสงไม่ถูกกับกุล คุณที่เกิดในปีฉลู คุณที่เกิดในปีระกา และคุณที่เกิดในปีวอก เฮงยืนหนึ่งครับ คุณที่เกิดในปีวอกมีข่าวดีจากเพศตรงข้าม คุณที่เกิดในปีระกา โดดเด่นในเรื่องของการงาน การเลื่อนตำแหน่ง การขยับขยาย คุณที่เกิดในปีฉลู งานด้านบริการ อาหารเครื่องดื่ม งานบันเทิง เด่นเป็นพิเศษครับ คุณที่เกิดในปีกุลและปีขานต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญา เสียเงินซ่อมรถซ่อมบ้าน ช่วงบ่ายๆยังต้องระมัดระวังเรื่องของมีคม เวลามงคลวันนี้ เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา เหมาะสำหรับเซ็นเอกสารสัญญาการออกรถ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคลรับพลังบวก สีมงคลวันนี้ ฟ้าน้ำเงิน ผู้ใหญ่ส่งเสริม เป็นณเมตตา สีเขียวโดดเด่นในเรื่องการงาน อำนาจบารมี สีม่วงมีความหมายถึงโชคลาภเฮงยืนหนึ่งในสัปดาห์นี้คือชาวราศีเมษและชาวราศีตุล เนื่องจากมีดาวศุภเคราะห์ดาวมงคลอยู่ในเรือน ตั้งแต่ดาวอาทิตย์ ดาวราหู ดาวพุธ และที่สำคัญวันที่ สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสบดีก็จะยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษอีกด้วยครับ เฮงยืนหนึ่งในเรื่องการทำงาน การสอบ การแข่งขัน มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดี งานราชการทหารตำรวจมีความก้าวหน้า และที่สำคัญยังมีโชคลาภลอยฟุกฟุก จากผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัด อายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ ชาวราศีตุลโดดเด่นในเรื่องของการเงิน การลงทุนธุรกิจ ดวงชะตาฟ้าเปิด มีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องงาน และมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆ เดินหน้าลุยได้เลย เศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี อยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่ครับ พรุ่งนี้เรามาพบกันกับเช็กดวงยืนหนึ่ง ข่าวเช้า Good Morning Thailand หกนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดีครับสนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งกับอาจารย์คฑาโดย ดอกเตอร์จิว